สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมาทำนม ยาคูกันแบบ ที่กินไม่มีวันหมดนะครับ เขาเรียกว่าขยายอะไรนะ ขยายจุลินทรีย์เหรอ นมเปรี้ยวยาคูนะฮะมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในนมนะครับ เราแค่เอานมเปรี้ยวยาคูนะฮะเติมเข้าไปในน้ำเปล่านะครับ แล้วเราก็ขยบผสม เขย่าผสมนะครับตอนนี้สปายกำลังจะ ผสมให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ รสชาติเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันกับนมเปรี้ยวเลยใช่ไหม ฮะ
ใช่ครับท่านผู้ชม
แล้วรสชาตินี่มันคล้ายหรือมันเหมือนเลย
เหมือนเลยครับเหมือนเลย
เปรี้ยวเหมือนกันเลย
ครับท่านผู้ชม
คือได้รสชาตินมเลยใช้กี่ขวดครับน้ำขวดหนึ่งเนี่ย
เออก็
ระวังหกดิ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็
หนึ่งขวดใช้หนึ่งขวดน้ำหนึ่งขวดต่อนมเปรี้ยวยาคูหนึ่งขวด โอเคครับดูสีนะฮะ ขายคลึงมากเลยนะครับ แล้วก็เขย่าใช่ไหมฮะ เขย่าครับ
แค่นี้ครับ
เขย่าอีกครับเขย่าอีก ตัวนี้ทิ้งไว้นานไหมฮะกว่าจะเป็นนมเปรี้ยวฮะ
ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ
ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครับไม่ต้องแช่เย็นครับ แล้วหลัง
ไหนบอกว่า5 นาทีครับ
แช่นานกว่านี้ก็ได้ครับทิ้งไว้นานกว่านี้ให้จุลินทรีย์มันขยายตัว แต่ขออย่างเดียวห้ามโดนแดดนะครับ
มีแสงอยู่นะครับเนี่ย
<laughs> ห้ามโดนความร้อนนะครับอุณหภูมิห้อง เอาทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เข้าตู้เย็นนะครับ แล้วก็กลายเป็นนมเปรี้ยวยาคูแบบนี้ นั่นเอง <laughs> โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทีมงานโปรแกรมเมอร์แฮกเกอร์แฮกเกมนะครับขายรหัส Free Fire นะครับ2 รหัส50 บาทนะครับเติมฟรีไม่มีคิดเพชรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ จุ๊บปิ